เปิดประวัติว่าที่สามีนางเอกดัง โปรไฟล์ไม่ธรรมดา ดีกรีทายาทตระกูลไฮโซ ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิง เมื่อนักแสดงสาวเชื้อสายไทย เยอรมัน นิกกี้ นิโคล กิติวัฒน์ ได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศชื่นมื่น วินาทีที่ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจ หมูแฮม ธารินทร์ ธนากิจอำนวย คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งดาราสาวก็ตอบตกลงที่จะเปลี่ยนสถานะจากแฟนมาเป็นว่าที่สามีภรรยา หลังจากได้คบหาดูใจกันมานานหลายปี ท่ามกลางความยินดีของทุกคน สำหรับหมูแฮม ธารินทร์ ธนากิจอำนวย เป็นที่รู้จักในฐานะทายาทแห่งอาณาจักรเสื้อผ้าแบรนด์ดัง สัญชาติไทยอย่าง เอ แอล แอล แซด เป็นลูกชายคนเล็กและคนเดียวของปิยะธนากิจอำนวย และมายุฉัตร ธนากิจอำนวยซึ่งเป็นผู้บุกเบิก เอ แอล แอล แซด และเป็นเจ้าของบริษัท รีโน วงเล็บประเทศไทย ที่ก่อนหน้านี้แผ่ขยายอาณาจักรออกเป็น Monkey C Workshop Scrum Camel และ วี เอ็น ซี ต่อมาในปี สองห้าหกสอง บริษัทได้ยุติการต่อสัญญากับแบรนด์อื่น และหันมาบริหารเพียง เอ แอล แอล แซด ที่ในขณะนี้ผู้ดูแลแบรนด์ เอ เอ แอล แซด นั่นก็คือ ทายาทคนเล็กของบ้านอย่างหมูแฮมธารินทร์จบการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ เอกภาษาจีน จาก College of the Holy Cross สหรัฐอเมริกา โดยหลังจากจบการศึกษา เจ้าตัวก็กระโดดลงสนามธุรกิจแฟชั่นในประเทศไทย สำหรับใครที่อยากติดตาม หมูแฮมธารินทร์ สามารถเข้าไปกด follow ได้ที่ ไอ จี ธาริน ที เอช ก็เรียกได้ว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยละค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนะคะทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ